สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนา JB ตอง8นะครับอายุตอนนี้19วันแล้วนะครับได้ทำการใส่ปุ๋ยไปในได้13วันแล้วก็วันที่14 15เนี่ยต้อมทำการฉีดยานะ เรื่องของการฉีดยาเนี่ยฉีดยาตัวไหนนะครับในรอบแรกนะครับรอบแรกเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยต้อมจะฉีดอยู่25วันใช่ไหมครับแล้วมาช่วงหลังมาเนี่ยต้อมจะฉีดอยู่ไม่เกิน15วันหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรอบแรกถ้าเราใส่วันที่13ต้อมก็อาจจะฉีด14 15อย่างเงี้ยห้ามเกิน5วันนะครับ มีตัวยาตัวไหนที่จะฉีดในฤดูกาลนี้หมายถึงว่าช่วงของอากาศหนาวแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของแมลงบั่วค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยใช้ยาตัวไหนนะครับต้อมใช้ยาอยู่ ประมาณสัก 3-4 ตัวนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับต้อมใช้เกี่ยวกับเรื่องของพวกแมลงปีกนะครับแมลงบั่วหวีขาวเนี่ยต้อมใช้ ชื่อสามัญอะซีดามิพิดนะครับตัวนี้ต้อมใช้เป็นซองนะครับซอง100กรัมเนี่ยต้อมใช้อยู่2ซองนะครับใน7ไร่นะครับใช้2ซองนะครับเพราะว่า1ซองเนี่ยได้5ไร่นะครับต้อมก็ใช้2ซองแล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือเกี่ยวกับเรื่องของแมลงบั่วกับพวกหนอนในพวกนี้เราต้องคุมไข่ด้วยนะครับต้อมใช้ของลูฟอสนะครับชื่อสามัญโพฟีนูฟอสนะครับหรือลูเฟนูลอนนะครับลูเฟนูลอนเนี่ย เป็นตัวคุมไข่นะครับต้องหามาบวกนะครับในช่วงสภาพอากาศแบบนี้หรือช่วงฤดูกาลนี้นะครับเราอย่าไปเอาตัวยาแค่ฉีดถูกตัวตายไอระเหยพวกนี้นะครับเพราะว่าแม่บินน่ะตายจริงครับถ้าเขาวางไข่จะมีปัญหาลูเฟนูลอนเนี่ยเราสามารถซื้อแยกแล้วก็มาผสมแยกได้นะครับหรือจะซื้อแบบของต้อมเลยก็ได้นะครับของลูฟอสนะครับเป็นตัวยาผสมนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโฟฟินูฟอสเนี่ยตัวโดนแม่บินตายหนอนตายนะครับแล้วก็ไอระเหยถูกตัวตายนะครับบวกคุมไข่ไปด้วยนะครับ1ขวดเนี่ย ฉีดได้15ไร่นะครับ1ขวดฉีดได้15ไร่นะครับแต่ถ้า ข้าวมีการระบาดของเรื่องของแมลงบั่วแล้วนะครับ10ไร่ครับ10ไร่นะแล้วก็มีอีก ยาเชื้อรานี่ต้องใช้ของแอนทาโค1กิโลเนี่ยฉีดได้15ไร่เหมือนกันเป็นยาผงนะครับละลายน้ำได้ดีเหมือนกันเลยนะครับ ก็ต้องใส่ไป ครึ่งถุงนะครับในรอบนี้แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพวกซิงค์เนี่ยก็ลองไปหาดูว่ามีตัวไหนต้องใช้ของซิงค์พัทอยู่นะครับแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลย คือที่จะช่วยให้ข้าวเขาโตนะครับเพราะว่าเรามีเกี่ยวกับเรื่องของกำจัดแมลงไปแล้ว เชื้อราไปแล้วแล้วเกี่ยวกับเรื่องของข้าวเจริญเติบโตต้นเขียวใบตั้งนะครับมีความต้านทานโรคเนี่ย ใช้ตัวไหนต้องใช้ของลุงตี๋ตะวันแดงนะครับเป็นฮอร์โมนนะครับตอง8นะครับช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับช่วยเรื่องของข้าวแตกกอยืดลำต้นโตเร็วนะครับแล้วJB ตอง8เนี่ยเขา สู้น้ำดีใช่ไหมครับ เราฉีดไปเนี่ยเขายิ่งโตเร็วกว่าเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็ฉีดได้นะเป็นฮอร์โมนนะครับเร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้งที่ต้อมเคยบอกทุกๆคลิปนะครับเป็นตัวฮอร์โมนนะครับที่ลืมไม่ได้เลยต้องใส่ทุกรอบตั้งแต่แช่ข้าวนะครับคือที่จริงอ่ะเราใช้ได้ตั้งแต่แรกเลยยันข้าวตั้งท้อง พอข้าวออกมาเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่รับก้มนะครับไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวต้อมจะมาทำคลิปเนาะ บอกกันอีกทีนึงส่วน มีพี่ๆถามเรื่องเกี่ยวกับน้ำปูนใสเนี่ยแก้เชื้อราได้ไหมนะครับต้อมก็เพิ่งจะใส่รอบนี้เหมือนกันนะครับ อัตราการใส่เนี่ยต้อม1 กิโลเนี่ยแช่น้ำ5 ลิตรนะครับแล้วก็มาผสมกับพวกตัวยาพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวก็ลองดูนะครับถามว่ามันลดต้นทุนได้ไหมอันไหนที่ว่าเราลองทำแล้วมันไม่ได้แพงจนเกินไปเนี่ยเราก็ลองได้นะครับเพราะว่าปูนขาวไงเขาก็ใช้กันทั่วอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็มาแนะนำในยารอบแรกนะครับฉีดยารอบแรกนะครับมีเกี่ยวกับเรื่องของแมลงปีกนะครับหนอนนะครับช่วยนะครับทั้งยาผงยาน้ำนะครับ คือในช่วงแรกเราต้องเอาให้อยู่ต้องป้องกันตั้งแต่แรกไม่ใช่ว่าเขาเป็นแล้วเรามาฉีดถ้าเขาเป็นแล้วเรามาฉีดอะตัวยาที่ต้องบอกอะ อาจจะต้องเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วข้าวเขาเสียหายไปแล้วนะครับข้าวเสียหายไปแล้วก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับเป็นตัวยารอบแรกที่ จะใช้นะครับที่ต้อมได้ใช้อยู่นะครับถ้าอยากจะใช้ตามของต้อมนะเดี๋ยวต้อมจะปักลิงก์ไว้ให้ พิมพ์ชื่อยาไว้ให้นะครับแล้วก็เข้ามาดูในคอมเมนต์เนาะว่ามีตัวยาอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวต้อมจะลงคลิปนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะเพราะว่าช่วงเนี้ย คลิปต้อมก็เริ่มจะกลับมีพี่ๆน้องๆที่ FC เก่ากลับมาดูนะครับเพราะว่าหลังจากที่เมื่อก่อนเนี่ยช่องก็โดนระงับไปประมาณ 2-3 เดือนนะครับก็วันนี้มาอัปเดตข้าวด้วยนะนี่19 วันแล้วครับก็เดี๋ยวประมาณ30 วันจะได้ใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงแล้วก็ฉีดยาที่เหลืออยู่อีกรอบนึงนะครับ ฤดูกาลนี้อาจจะได้ใส่3รอบเดี๋ยวดูก่อนนะครับดูก่อนนะครับว่าจะ3รอบหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ข้าวก็เขียวเขียวน่าดูเลยนะครับสวยสวยมากนะครับไม่ทีไม่ห่างจนเกินไปนะครับนี่ อย่างในรูปเลยครับนี่ คือตัวยาตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับยามีค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับแต่ละค่ายก็ ไม่เหมือนกันนะครับแต่ดูชื่อสามัญเป็นหลักนะครับว่าจะใช้ตัวไหนแต่ฤดูกาลนี้ต้อมแนะนำให้เอาลูเฟนูรอนบวกเข้าไปด้วยนะครับ คือค่อนข้างที่จะดีมากให้เขาจบทีเดียวไปเลยคุ้มไข่พร้อมทีเดียวไปเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ต้อมดูอ่ะ พี่ๆไม่ได้ใส่ไอ้ลูเฟนูรอนไอ้พวกคุ้มไข่อ่ะแล้วถูกตัวตายจริงลอยเต็มน้ำเลย ทำไมอีกสัก7 วัน 10 วันทำไมมันมีอีกอะมันทำไมมาเยอะอีกอะไรเงี้ยบางทีเขาวางไข่ไปแล้วเขาฟักออกมามันก็มีอีกเพราะว่าไอ้ตรงไข่มันไม่ได้ฝ่อนะครับอันนั้นแค่ถูกตัวตายไอระเหยประมาณนี้เนาะก็หาตัวยาลอง มาฉีดดูนะครับเดี๋ยวต้อมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับส่วนพี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนที่ต้อมบอกนะของลุงตี๋ตะวันแดงอ่ะเดี๋ยวต้อมจะใส่ชื่อไว้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับติดต่อสอบถามทางช่องคอมเมนต์ข้อความต้อมได้หรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับ 0994199366 ลุงตี๋ตะวันแดง